ครับคำถามแรกครับอาจารย์มือถือที่มีโปรแกรมอัลกุรอานเมื่อเราจับหรือว่าต้อง จับถือเนี่ยต้องมีน้ำละหมาดหรือไม่
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ถือว่า เป็นคำถามปัจจุบันเลยนะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ
พี่น้องฮะตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้ามือถือ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ที่สามารถบรรจุ สิ่งที่มันเป็นแอปพลิเคชัน โปรแกรมต่างๆลงไปในมือถือนี้ได้ซึ่ง พี่น้องทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ยมือถือไม่ใช่แค่โทรเข้าโทรออกละ มีสิ่งที่เป็นโปรแกรมมากมายหนึ่งในนั้นคือโปรแกรมอัลกุรอาน
ครับ
กุรอานคือมุสฮับทั้งเล่ม แม้กระทั่งฉบับแปลไทยเนี่ย ก็สามารถโหลดเข้าไปอยู่ใน
มือถือ
มือถือได้ ทีนี้พี่น้องก็เลยสงสัยว่าแล้วในเมื่อ มือถือเนี่ยข้างในเนี่ยมีกุรอานอยู่ด้วยเนี่ย เราจับมือถือดังกล่าวเนี่ย จะต้องมีน้ำละหมาดเหมือนกับที่เราจับมุสฮับไหม เพราะว่า กุรอานทั้งเล่มอยู่ในนี้
ครับ
จริงไหม
ใช่
เพียงแต่ว่า กุรอานเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่ในมือถือ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าในมือถือนี้มีกุรอานอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยเนี่ยพี่น้องก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจับ
อ่าน
จะต้องมีน้ำละหมาดไหมหรือ ถ้าเปิดอ่านในเนี้ย เราจะต้องมีน้ำละหมาดหรือไม่มันอยู่ในฮุกกลมเดียวกับมุสฮับที่เป็นเล่ม กุรอานที่เป็นเล่มหรือไม่ อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ถือว่าเป็นคำถามร่วมสมัยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าท่านที่กำลังใช้มือถืออยู่เนี่ย ก็น่าจะมีข้อสงสัยไม่ต่างกับท่านที่ถามมา
ครับผม
อย่างนี้ครับ อธิบายอย่างนี้ เขาบอกว่า เครื่องมือชนิดใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นมือถือเป็นวิทยุหรือเป็นอะไรที่สามารถที่จะมีโปรแกรมอัลกุรอานเข้าไปอยู่ในนั้นได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในลักษณะที่เป็นตัวอักษร หรือเป็นเสียง ก็ตามเนี่ย จะไม่ถือว่าการที่กุรอาน ไปอยู่ในมือถือดังกล่าวนั้น จะอยู่ในฮุกกลมเดียวกับมุสฮับ ข้อแรกเลยพี่น้องไม่ถือว่าเป็นฮุกกลมเดียวกับมุสฮับ
ครับ
เพราะถ้าเป็นฮุกกลมเดียวกับมุสฮับเนี่ยแปลว่าเราจับในสภาพที่เราไม่มีน้ำละหมาดไม่ได้ นะครับเพราะปราชญ์ ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของการจับกุรอานจะต้องมีน้ำละหมาด
ครับ
ทีนี้ อย่างแรกเลย ไม่ถือว่า เจ้ามือถือที่มีโปรแกรมอัลกุรอานอยู่นี้ อยู่ในฮุกกลมอยู่ในหลักเกณฑ์เดียวกับมุสฮับคำว่ามุสฮับคือกุรอานที่เป็นเล่ม
อืม
ไม่ใช่กุรอานแปลไทยด้วยนะ
ครับ
กุรอานที่เป็นเล่มที่ไม่ได้เป็นแปลเป็นกุรอานฉบับ30
อืม
ยุซ
ครับ
ที่เราเรียกกุรอานเล่มใหญ่อะ
จะเล่มไหนก็แล้วแต่
ใช่ นะ นั่นแปลว่าเมื่อ ไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับมุสฮับ การสัมผัส มือถือที่มีโปรแกรมกุรอานอยู่จึงไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีน้ำละหมาด
อืม
อันนี้ไล่เรียงประเด็นก่อน
ครับ
นั้นการสัมผัส มือถือที่มีโปรแกรมอัลกุรอานถึงแม้ว่าจะเป็นโปรแกรมทั้งอ่าน คือมีตัวอักษร มีเสียงเดี๋ยวนี้เนี่ยอยากจะเอาเชคคนไหนอ่ะ
อืม ครับ
เอาเชคซูเดส
มี
ใช่ไหม
ใช่
กดสามารถที่จะอ่านตามได้เลย เปิดหน้าตามได้เลย
อืม
บางโปรแกรมนี่ชี้แล้วกดอะไรเขาเรียก เชคที่อ่านจะเป็นเสียงคนนั้นเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีไปถึงขนาดนั้น แต่ก็เลยให้เข้าใจว่า มือถือไม่ได้อยู่ในฮุกกลมเดียวกับมุสฮับแปลว่า อนุญาตให้สัมผัส โดยที่ไม่ต้องมีน้ำละหมาด
อืม
ซึ่งถ้าสัมผัสได้โดยไม่มีน้ำละหมาดแปลว่าอ่านก็ฮุกกลมเดียวกัน อ่านก็ฮุกกลมเดียวกันเพราะที่เขาขีลาฟเนี่ยเขาไม่ได้ขีลาฟเรื่องอ่าน
ครับ อืม
เขาขีลาฟเรื่องสัมผัส
สัมผัส
การอ่านเนี่ยมีกรณีเดียวที่ขีลาฟคือคนที่มียุนุบ
อืม
ซึ่งคนที่มียุนุบ กับสตรีที่มีเฮดนิฟาสก็ต่างกันนะ
ครับ
คนที่เห็นว่าปราชญ์ที่เห็นว่าคนที่มียุนุบเนี่ยไม่อนุญาตให้อ่านซึ่งไม่ต้องถามเรื่องจับอยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าไม่รวมคนที่มีประจำเดือนมีเฮดหรือนิฟาส คุณอิมรู้ไหมว่าต่างกันตรงไหนทั้งที่เป็นหะดัษใหญ่ทั้งคู่
อืม
เพราะเฮสหรือนิฟาสเนี่ยมีระยะเวลา
อ๋อ
แต่ยูนุบอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีระยะเวลา เมื่อเรามีเราก็สามารถอาบน้ำได้
ครับ
ฉะนั้น
ก็แยกกัน
ระยะเวลามันสั้นกว่า
อืม
กรณีสตรีที่มีประจำเดือนหรือมีนิฟาส
ครับ
นิฟาสแปลว่าเลือดหลังจากการคลอดบุตร
อืม
มันต่างกันตรงนี้ฉะนั้นจึงไม่เอาการมียูนุบเนี่ยไปเทียบกับสตรีที่มีเฮดหรือนิฟาสด้วยเหตุนี้ทัศนะที่มีน้ำหนักคือผู้หญิงที่มีเฮดหรือมีนิฟาสเนี่ยสามารถอ่านกุรอานอาลาซะฮริลกัลแปลว่าอ่านในใจคืออ่านแบบ ด้วยความจำอย่างเงี้ยได้
เพราะระยะเวลาเขามันมีจำกัด
เพราะว่า ใช่ระยะเวลาเขานาน
มันนานใช่อย่างน้อยก็ 7 วัน
ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ได้เลยเนี่ยปัญหาเกิดเลย
อืม
อันนี้คือประเด็นที่เขาขีลาฟกันในมุมนั้น
ละเอียดมาก
นะแต่นี้เรามากลับเรื่อง ยาวานเรื่อง มือถือเนี่ย
ครับ
ฟายยูซุลัมซูฮามินไกริตะฮาเราะตินอนุญาตให้สัมผัสโดยที่ไม่ต้องสะอาดแปลว่าไม่ต้องมีน้ำละหมาด วายยูซุดูคูลุลคละบิฮา
อืม
อีกประการหนึ่ง ท่านสามารถพกพาเข้าห้องน้ำได้ ซึ่งต่างกับมุสฮับ
ครับ
มุสฮับนี่ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้เลย
พื้นที่ตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่อนุญาตให้พากุรอาน เข้าไปอยู่ในนั้น นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงไปอ่านในนั้นนะ แปลว่าการถือเข้าไปเนี่ยไม่เป็นไร
ถือไป อืม
นะ เพราะเหตุผลคือลิอันนะกิตาบะตัลกุรอานฟิลจาวานไลซะ กะกิตาบะตีฟิลมอซาฮิบ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเขียน ตัวกุรอาน หรือตัวกุรอานที่อยู่ ในมือถือเนี่ยมันไม่เหมือนกับ ตัวอักษรละกัน
อืม
ที่มันอยู่ในมุสฮับ
อืม
เข้าใจไหมเพราะมันเป็นโปรแกรม
ครับ ใช่
มันไม่ใช่เป็นตัวอักษรที่ติดกับกระดาษแต่มันคือโปรแกรมที่ถ้าไม่เปิดก็ไม่เจอ
อืมไม่เปิดโปรแกรมก็ไม่ขึ้น
แต่มุสฮับเนี่ยไม่เปิดมันก็อยู่ตรงนั้นเปิดก็เจอ
อืม
เพราะยังไงก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้หายไปแต่กุรอานไม่ใช่มันเป็นลักษณะที่มันเป็นแปลง่ายๆคือมันเหมือนเป็นโปรแกรมที่มันซ่อนอยู่ มัน เปิดขึ้นมามันถึงจะปรากฏตัวเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งไม่เหมือนกับการเขียนในแผ่นกระดาษ
อืม
ในมุสฮับซึ่งมันจะต่างกันตรงนั้น งั้นก็บอกว่า อันเนี้ยมันต่างกัน นะ ฉะนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราปรารถนาเราต้องการจะอ่านเราเปิดมันถึงจะปรากฏพอเราปิดปุ๊บมันหายไปเลย
ครับ
กุรอานปิดไม่ได้หายนะมันอยู่อย่างนั้นแหละ ยังไม่ได้หายไปไหนเพราะถ้าเป็นมุสฮับอ่ะ
อืม
มันจะไม่หายไปไหนเขาบอกอันนี้ต่างกันนะครับ ซึ่งก็มาดูมีเชคอับดุลเราะห์มานบินนาซิรอัลบารอกเนี่ยได้อธิบายไว้ นะเขาบอกว่า อย่างแรกเลย แกได้เปิดประเด็นไว้ตรงนี้ว่า ในกรณีของการอ่านกุรอาน คืออ่านกุรอานนี่คืออ่านด้วยความจำเนี่ย แกบอกว่าลาตุชตอรัตละฮะอัตตอฮาเราะห์มิลฮะดัสอัลอัศฆร บัลมินัลอักบัร แกบอกว่ามัน ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องสะอาดปราศจากหะดีษหะดัสเล็ก
อืม
ซึ่งส่วนหะดัสใหญ่นี่มีขิลาฟที่ผมบอกกรณีคนที่มีจุนุบนะครับ
ครับ
แต่ท่านก็บอกว่าวะลากินตอฮาเราะห์ลิกิรออะติลกุรอาน วะลาอันซอฮริกัลบินอัฟดอลแต่ว่าการ มีน้ำละหมาดสำหรับการอ่านกุรอานถึงแม้ว่าจะอ่านด้วยความจำก็ตามเนี่ย การมีถือว่าประเสริฐกว่า
อืม
อันนี้แกกำลังแยกออกมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วการอ่านเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไข
ครับ
นั่นแปลว่า ถึงแม้ว่าไม่ว่าการอ่านนั้นจะอ่านด้วยความจำ ซึ่งคุณแน่นอนความจำเนี่ยไม่ว่าจะจำจากอะไรก็ตามแต่ ผู้อ่านเนี่ยไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่ผมบอกแล้วว่า
อืม
เล็กฮะดัสเล็กไม่มีขิลาฟแต่ฮะดัสใหญ่ที่จะกำลังตะกี้อธิบายว่ากรณีจุนุบ
อืม
แต่ถ้าฮะดัสใหญ่ที่เป็นเฮดนิฟาสก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะเขาบอกว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะเรียนนะฮูมันเป็นอะไรครับกะลามุลลอฮ์วะมินกะมาลีตะอซีมิฮิอัลลายุกเราะอิลลาอะลาตะฮาเราะตินเพราะเป็นดำรัสของอัลลอฮ์ เมื่อเป็นดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ย หนึ่งจาก ความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์แห่งการให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ การที่ ควรจะอ่านในสภาพที่มีความสะอาด
อืม
เป็นการให้เกียรติกามาลิตะซิม
ครับ
เป็นการให้ความยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์ นะก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ ในเรื่องนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่า ว่าอัมมากิรออะตุฮุมินัลมุศฮับ ฟาตุชตะรัตอัตตะฮาเราะห์ ลิลมัสซิลมุศฮับมุตละกัน ท่านมีให้น้ำหนักว่าส่วนการอ่านจากมุศฮับนั้น จะต้องมีเงื่อนไขคือจะต้องมีความสะอาดหมายถึงมีปราศจากหะดัษ นะสำหรับผู้ที่สัมผัสอัลกุรอาน เพราะท่านได้ยกหะดีษบทนี้ ลายามัสุลกุรอานอิลลาตอฮิรุน
ครับ
อย่าได้สัมผัส อัลกุรอานจะต้องไม่สัมผัสอัลกุรอานนอกจากคนที่สะอาด
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็มีการตีความในความหมายว่าไอ้ตอฮิรตัวนี้แปลว่าอะไร
ครับ
แต่ว่าหนึ่งใน ปราชญ์ระดับซอฮาบะห์ หรือตาบีอีนหรือยุมฮูรอะห์ลุลอิลมี ท่านก็ได้ให้น้ำหนักไปในลักษณะที่ไม่อนุญาตให้สัมผัส นอกจากว่าจะต้องปราศจากคืออยู่ในสภาพที่สะอาด
อืม
ปราศจากหะดัษ
ครับ
นะฮะ ทีนี้ถามว่าประเด็นนี้มีขิลาฟไหมไม่แน่นอนมีขิลาฟอยู่แล้ว แต่เวลาผมมาอ่านคำตอบของใครฮะของเชคซอเลห์ฟาวซานเนี่ยโหแกมองไปอีกมุมหนึ่งเลยนะ คือแกพูดอย่างนี้มีคนถามว่าฉันเนี่ย เวลาเข้าไปมัสยิดเนี่ยก็มีมือถือ
อืม
แล้วก็เปิด กุรอานจากมือถือ ท่านก็ได้ตอบอย่างนี้ว่า สำหรับตัวท่านแล้วเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะอ่านกุรอาน น่าจะอ่านกุรอานจากมุสฮับ
อืมเพราะว่าเข้ามาในมัสยิดครับ
เพราะไปอยู่ในมัสยิด เขาบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมาอ่านกุรอาน จากมือถือ
อืม
แต่ถ้าจะต้องอ่าน จริงๆเช่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่จะสามารถเปิดมุสฮับหรือถือมุสฮับได้เนี่ย ฟาลานารออันนะฮูยะคุซ ฮุกมันมุสฮับ สำหรับท่านแล้วท่านก็เห็นว่ามือถือถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมอัลกุรอานอยู่
ครับ
ไม่ได้อยู่ในฮุกกลมของกุรอานที่เป็นเล่ม
อื
ที่เป็นมุสฮับ
ม
นะเพราะท่านได้บอกชัดเจนว่า มันไม่สามารถที่จะไปเทียบหรือไปอยู่ในฮุกกลมเดียวกับมุสฮับได้
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถือว่าไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับหรือการอ่านก็ดี
อืม
ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขว่าผู้จับหรือผู้อ่านจำเป็นจะต้องมีน้ำละหมาด
ครับ
นะเพราะว่าหลักเดิมก็คือมันอยู่คนละฮุกมกับมุศฮัฟ นะครับอันนี้คือคำตอบที่ปราชญ์ได้ให้ทางออกกับเราไว้ฉะนั้น
อืม
คนที่มีกุรอานเพราะบางคน ก็ติดไว้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะ แล้วมันมีกุรอานอยู่ในเนี่ย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยไปวางข้างนอกเดี๋ยวก็จะหาย สมมติไปตามห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องมีกุรอานมันก็ต้องมีไอ้นี่พกไว้อะแล้วต้องเข้าห้องน้ำเนี่ย ตกลงมันจะบาปไหมเพราะว่าในมือถือมันมีโปรแกรมกุรอานที่ทั้งเสียงไฟล์เสียงไฟล์ภาพ
อืม
มีหมดเลยเนี่ย ตกลงมันจะฮารามไหมก็แต่ขิดจะขวงใจ ก็พี่น้องก็สบายใจได้ว่า ท่านถือ มือถือเข้าห้องน้ำถึงแม้ว่าในมือถือนี้จะมีโปรแกรมอัลกุรอานอยู่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเสียงโปรแกรมภาพ
ครับ
นะก็ถือว่าไม่เป็นอะไร ห้ามอย่างเดียวอย่าไปอ่านในห้องน้ำ
อย่าไปอ่านในห้องน้ำ
ห้ามอย่างเดียวนะฮะ